ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพามาดู บ่อปลาซิวนะครับ เพิ่งลองทดลองเลี้ยงดู แล้วก็มีหอยขมด้วย หอยขมเพิ่งเอาลงวันนี้นะครับ วันนี้เพิ่งเอาลงไปประมาณ โลครึ่งนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูบ่อทางนู้นนะครับ บ่อทางนู้นลงไปเกือบเดือนแล้ว ครับดูปลาซิวซะก่อนนะครับ ลงไปได้ประมาณ อาทิตย์หนึ่งแล้วครับยังไม่มีตัวไหนตายยังถือว่าใช้ได้นะครับ จะมีปลาซิวแล้วก็ปลาหางนกยูงด้วยนะฮะ นะครับหอยเพิ่งลงวันนี้ก็ เดี๋ยวคงจะไต่ขึ้นมาตามริมนี่แหละฮะตามขอบ นะครับ เดี๋ยวพาไปดูตรงโน้นอีกบ่อของ หอยขมนะครับ ครับตรงนี้จะเป็นบ่อดินนะครับ ตรงนี้ อยู่ในขั้นทดลองเหมือนกัน เอาดินใส่แล้วก็เอา พวกผัก นะครับเขาเรียกผัก กันจองเนาะแถวอีสาน ก็เรียกผักพายนะครับ นี่ครับหอยขมมันจะไต่ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ตัวนี้ออก มันมีลูกมีหลานแล้วนะครับ ตัวเล็กๆนะครับ มีลูกมีหลาน ก็ขยายพันธุ์ได้ดีนะครับบ่อดินใช้ได้ครับ นะครับ ตัวใหญ่ๆแม่พันธุ์ สำหรับแม่พันธุ์ก็ รับซื้อตาม นี่นะครับแถวบ้าน เขาไปงมมาขาย 20-30 บาท นะครับโลนึงก็ ไม่แพงมาก ครับนี่เป็นบ่อดินนะครับบ่อดิน ตรงโน้นไม่ใช่บ่อดินนะครับ เป็นไม่ได้ใส่ดินไว้ เดี๋ยวไปดูกัน นะครับ บ่อนี้ ไม่ได้ใส่ดินไว้นะครับบ่อนี้ มีปลาหางนกยูงด้วยนะครับ สำหรับการเลี้ยงหอยขมนี่ก็ อาหารนะครับก็จะเป็นพวกนี่แหละฮะ ผักตบบ้างมีตะไคร่น้ำ นะครับที่มันกิน เราไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะนะครับ ก็นานๆแล้วก็ 2-3 วันแล้วก็ให้ หัวอาหารปลาดุกนะครับไม่ต้องให้เยอะเลยครับสักหยิบมืออะไรเนี่ยฮะ เพราะว่ามันกินใน นี่นะครับ ราก ผักตบมีอะไรสารอาหารมันอยู่กินของมันอยู่นะครับ เลี้ยงง่ายครับโตไว ครับ มีหอยตัวเล็กออกมาแล้วนะครับเนี่ย ปล่อยปลาหางนกยูงไว้ กิน ลูกน้ำนะฮะ ครับ เพื่อนๆท่านใดก็อย่าลืมนะครับที่รับชม อยู่ในขั้นทดลองนะครับ ก็ให้เพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ ติดตามด้วยกันลุ้นด้วยกันว่า มันจะ เจริญเติบโตได้ดีไหมรอดไปถึง 2-3 เดือนไหมอะไรประมาณนั้นนะฮะ เราต้องลองผิดลองถูกก่อนนะครับ บางคนบอกโอ๊ย มันจะรอดไหมอะไรไหมเราต้องลองทำก่อนนะครับลองด้วยตัวเองนี่แหละนะครับ ใครพูดก็ไม่เท่าเรา ลองทำเองนะครับลองทำดูเลยนะครับไม่ต้อง ซีเรียสทำพวกนี้ซีเรียสไม่ได้ครับ ทำแล้วมีความสุขนะครับ เลิกงานกลับมามาดู หอยดูปลาซิวอะไรเนี่ยฮะผ่อนคลาย นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆที่เข้ามารับชม อย่าลืมกด ติดตามด้วยนะครับลุ้นไปด้วยกันครับผม ครับขอบคุณมากครับ